สวัสดีครับ วันนี้ AP Jet Ski นะครับ มากับกลุ่ม พนังเก้านะฮะ Jet Ski นะครับ อันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะฮะเดี๋ยวเราจะขี่ไปสะพานมอญกันนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะเลย น่าจะขี่กันสบายนะฮะทริปนี้เราได้เทรนกันหลายท่านแล้วนะครับ ในการขับขี่นะครับ ไม่ให้รบกวนการขี่เข้าแพหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้นะครับ ความสวยเป็นยังไงนะฮะเส้นทางเป็นยังไงรอติดตามนะครับ น้องพีทไหวไหมครับ
ไหว
ไปเลย ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะฮะหรือเขื่อนเขาแหลม เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป ร้านอาหารแพมาลัยก่อนนะครับ น้ำเรียบเรียบเรียบจี๊บ ตอนนี้เราก็มาถึงแพมาลัยกันแล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ
ไหวอยู่เปล่า
ไหว
จะได้รู้
ไงครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ต้องใส่อะไรเวลาเราอยากลงน้ำบอกหน่อยสิ
ชูชีพ
แล้วตัวเองเอามาหรือเปล่า
เอามา
ยูนิฟอร์มพร้อมแล้วเนาะไหนดูสิ
เลยเจอนิดแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกพีชจะรอดไหมทริปนี้
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม
เย่
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ สะพานมอญนะครับ สะพานอุตมานุสรณ์นะครับ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะลอด ใต้สะพานมอญกันนะฮะ เป็นสะพานไม้ที่ ยาวติดอันดับโลกนะครับ ผมไม่มั่นใจว่า อันดับที่เท่าไหร่ แต่ติดอันดับโลกแน่ๆครับ เช้าๆเนี่ยครับ เวลาเขามาถ่ายรูปสวยๆนะฮะ
บาบานั่นอีกสะพาน
เนี่ย เขามาถ่ายกันในนี้ครับ
นี่บาบานั่นอีกสะพาน
ใช่ครับลูกเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาใส่บาตรกันนะครับ
บา แล้วก็ขึ้นสะพานอีกสะพานหนึ่งด้วย
โอ้อันนี้เหรอ
อันนี้อ่ะ
ไปนี่เดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานกันแล้วนะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเลยเหรอ อ้าย
น่าสนใจมาก
<laughs> เดี๋ยวให้พี่เรือเข้าไปกันก่อนนะ ถ้าท่านที่จะมานั่งเรือก็ลงมาจากทางนี้นะฮะขึ้นไป ก็ออกปากซอยไปนิดนึงก็จะเป็นถนนคนเดินนะฮะ วันนี้เป็นไงบ้างครับลูกวันแรก
วันแรกเลยที่ได้มาสะพานมอญ
หรอสนุกไหมครับ
สนุก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราใช้บริการพี่ๆเรือหางยาวนะฮะในการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ขี่เจ็ตสกีไปเดี๋ยวเราจะจอดไว้เจ็ตสกีไว้ที่ที่พักนะครับ ไปกันครับถึงที่พักแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศนะฮะตอนคืนนะครับทานข้าวกันนะฮะเดี๋ยว เรากำลังจะไปถนนคนเดินกันนะครับ ก็ เดี๋ยวนั่งท้ายกระบะไป นะฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับตลาดเป็นไง วันเสาร์นะฮะ ก็ จะคึกคืนนิดนึงนะฮะ นี่เดี๋ยวขอตัวไปซื้อขนมก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่2นะครับเป็นวันที่ เรากำลังจะเดิน ทางกลับกันแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ถ่ายรูปตอนใส่บาตรมาให้ชมกันนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนน้องๆ entertain ให้ถึงเช้าฮะ ก็เลย ตื่นไม่ไหวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เราพักกันที่ซองกาเลียรีสอร์ทนะครับ เตรียมตัวออกเดินทาง กับทองผาภูมินะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเบากันออกไปนะครับบรรยากาศช่วงสายนะฮะ ก็บนสะพานก็จะไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ละเขาจะนั่งเรือหางยาวข้ามกันเอาครับ ถ้าเดินตอนนี้ร้อนร้อนนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะคลิปนี้ ไม่ได้มาถ่ายเดินขึ้นสะพานเลยไม่ได้ไปใส่บาตรนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาถึงจุดทางลงเรือแล้วนะฮะตรงอำเภอทองผาภูมินะครับก็ ระยะการขี่ก็ประมาณ60กว่ากิโลนะฮะในเส้นทางในทริปนี้
อุ๊ย ร้อนอ่ะ อ๋อไม่ได้ร้อนน้ำหนู
คือขาละนะครับ60กว่ากิโลนะฮะก็จบแล้วครับทริปสะพานมอญนะฮะช่วงนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับในการไปขี่เจ็ตสกีตามสถานที่ต่างๆนะฮะก็เราก็ขี่กันอย่างมีมารยาทนิดนึงนะฮะ save ตัวเราให้ได้มากที่สุดใครเขาจะเป็นยังไงคนนู้นเขาขี่ได้คนนี้เขาขี่ได้ทำไมเขามาโดนนู่นนี่นั่น ก็ save ตัวเองไว้ก่อนนะฮะเป็นกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเจ็ตสกีของเรานะครับฝากติดตามคลิปด้วยนะครับช่อง AP Jet Ski นะฮะตอนนี้มี TikTok ด้วยนะครับก็เข้าไปชมกันได้ทริปนี้จบแล้วนะครับทริปหน้าไปไหนต่อรอติดตามนะครับน้องพีทบ๊ายบายแล้วจบคลิปแล้วจบทริปแล้ว